สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
เด็กหญิงดาวมณีเจรัมหรือน้องแป๋ม เด็กเรียนดีที่มีฐานะยากจน ครอบครัวของน้องแป๋ม พ่อและแม่แยกทางกัน ปัจจุบันนี้น้องแป๋มอาศัยอยู่กับพ่อเพียง2 คน พ่อของน้องแป๋มมีอาชีพรับจ้างทั่วไป หากวันไหนมีงานก็จะมีเงิน พอจะซื้อข้าวสารมาหุงหากินกันสองพ่อลูก วันไหนที่งานไม่มีสองพ่อลูกก็ต้องอดมื้อกินมื้อ สภาพบ้านที่อยู่อาศัยก็ไม่ต่างอะไรจากกระท่อมปลายนา ที่มีเพียงสังกะสีมุงและไม้กั้นพอได้นอนกันแดดกันฝน หัวใจดวงน้อยของน้องแป๋มไม่เคยบ่นและไม่เคยพูดว่าเหนื่อยหรือน้อยใจต่อโชคชะตาที่ตนเองเกิดมาในครอบครัวที่ขาดโอกาสและยากจน อนาคตของน้องแป๋มอยากจะเรียนหนังสือให้สูงๆ อยากจะเลี้ยงดูพ่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ด้วยความยากจน ความฝันของน้องแป๋มคงเป็นจริงไม่ได้ เพราะลำพังข้าวที่จะกินในแต่ละมื้อก็ยังไม่อิ่ม
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
เนื่องในโอกาสใกล้ปีใหม่นี้ ผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีเงินทองตลอดปีนะครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่